มาแล้วค่ะ ไอ้ถิง ไอ้ถิง ไอ้ถิงแกเป็นไรไอ้ถิง ได้ยินใช่ไหมไอ้ถิงเกิดอะไรขึ้นกับแก อีถิง แกทำใจดีๆไว้นะไอ้ถิงแกจะมาตายต่อหน้าฉันไม่ได้นะไอ้ถิง
คอกกี้ ฉันเป็นอะไรไปอ่ะ
ถิงนี่แกฟื้นแล้วเหรอแกเป็นไงบ้างอะดีขึ้นไหม โอ๊ยแกค่อยๆลุกนะ อีถิงอีเพื่อนบ้าทำไมแกต้องทำอะไรโง่ๆแบบนี้ฮะ เวลาแกมีปัญหาอะไรทำไมแกไม่ปรึกษาฉันก่อนแกยังเห็นฉันเป็นเพื่อนอยู่ไหมเนี่ย
ฉันขอโทษ แต่ ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะ
แกไม่ต้องกลัวนะยังไงฉันก็ยังอยู่ตรงนี้ ถิง ถ้าแกอยากจะร้องไห้อ่ะ แกก็ร้องออกมาเลยก็ได้นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันก็จะอยู่ข้างๆแก แกมีเรื่องอะไรก็บอกฉันได้นะ ฉันจะคอยช่วยแกเอง
ไอ้ธันวา ไอ้สารเลวมัน เอาคลิปตอนที่ฉันคบกับมันมาแบล็กเมย์ฉัน
ไม่ต้องร้องนะ
ไอ้หน้าตัวเมีย ฉันดีกับแกทุกอย่าง ทำไมแกถึงทำกับฉันแบบนี้
แหม อย่าพูดจาอะไรเยื่อใยกับผัวเก่าแบบนี้สิจ๊ะ ลืมไปแล้วเหรอว่าเมื่อก่อนเนี่ย เรามีความสุขด้วยกันมากแค่ไหน
นั่นมันเมื่อก่อน จะพูดขึ้นมาให้มันได้อะไร แกต้องการอะไรก็บอกมาเลยดีกว่า
โอเค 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 งั้นเข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน เห็นคลิปอันเล่าร้อนนี่ไหม ถ้าไม่อยากให้คลิปฉาวโฉนี่ว่อนไปทั่วอินเทอร์เน็ตเนี่ย ก็จ่ายมาห้าหมื่น แล้วฉันจะยอมลบคลิปนี้ให้
แล้วฉันจะแน่ใจได้ไงว่าแกจะลบคลิป
ก็ไม่รู้สินะ แต่ถ้าผัวใหม่ อุ๊ย ขอโทษที พอดีว่ามันติดนิสัยน่ะ แต่ถ้าว่าที่คู่หมั้นของเธอเนี่ย เห็นคลิปนี้ ปุ้ง ฉันว่าต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆเลย ว่าที่เจ้าสาวอย่างเธอเนี่ย ต้องกลายเป็นหมาตกกระป๋อง
ไอ้โรคจิต นี่แกตามสืบเรื่องของฉันเหรอ
โอ้ย นี่ คนติดโซเชียลอย่างเธอเนี่ย คงหาเจอได้ไม่ยากหรอก แล้วฉันก็รู้ด้วยนะว่า ไอ้เวรนั่นน่ะ มันรวยมาก ว่าไง จะยอมจ่ายมาดีๆ หรือว่าฉันให้ฉันปล่อยคลิป เลือกเอาก็แล้วกัน
ไอ้ชาติหมา นี่แกยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า ฉันจะไปแจ้งความ
อ่า คิดดีๆ เงินห้าหมื่น แลกกับอนาคตที่สดใสของเธอเนี่ย ถือว่าไม่มากไปหรอกนะ
อะ พอใจยัง
ฉลาดเลือกเนี่ย ยินดีที่ได้ร่วมธุรกิจกันนะครับ
เลิกยุ่งกับฉันสักทีเราไม่ต้องติดต่อมาอีก
ขอบคุณนะ อีโง่เอ้ย
อ่ะกินเยอะๆนะพักนี้คุณดูผอมไปเยอะเลย
ขอบคุณค่ะ
ไม่รับสายหน่อยเหรอ เขาอาจจะมีเรื่องสำคัญก็ได้นะ
ไม่ต้องไปสนใจหรอกกินต่อดีกว่า ฉันขอไปคุยงานแป๊บหนึ่งนะคะ
อืม
แกโทรมาอีกทำไม คลิปฉันก็ลบแล้ว อย่าหวังว่าจะได้อะไรจากฉันอีก
อุ้ยตาย โทษทีนะ ผมลืมบอกว่ายังมีคลิปอยู่ในคอมอีก <laughs>
แก ไอ้สารเลว แกต้องการอะไรจากฉันอีกฮะ
ผมขออีกห้าแสน สัญญา ชาตินี้คุณจะไม่เห็นหน้าผมกับคลิปนั้นอีก
ห้าแสน จะบ้าเหรอเงินเยอะขนาดนั้น
ก็ไปขอว่าที่ผัวใหม่สิวะ ฉันให้เวลาแกอีกหนึ่งอาทิตย์ ถ้าไม่อยากดัง
โอ้ย
ถิง คุณเป็นไรเปล่า สีหน้าคุณดูไม่ค่อยดีเลยนะ
ฉันเครียดเรื่องงานนิดหน่อยค่ะ
คุณมีปัญหาอะไรบอกผมได้นะ ผมช่วยคุณได้หมดเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ช่วงนี้แค่ฉันรู้สึกเหนื่อยๆกับงานหน่อย กินข้าวต่อเถอะ
ค่อยๆเดิน
ก๊อกกี้ แกอยู่เป็นเพื่อนฉันก่อนนะ
แกไม่ต้องห่วงหรอก ฉันไม่ไปไหนหรอก ก็อยู่กับแกนี่แหละ
ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีอะ ถ้าฉันไม่เอาเงินมาให้มัน มันต้องปล่อยคลิปนั้นแน่ๆ แล้วฉันจะมีหน้าไปบอกพ่อกับแม่ยังไง ถ้าฝาวรู้ เขาก็คงไม่รักฉัน ฉันไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วอะ
ใจเย็นนะ ถิง ถ้าแกอยากจบเรื่องนี้อ่ะ แกก็ต้องกล้าเผชิญหน้ากับมันนะ เราต้องไปแจ้งความเอาผิดจับไอ้แมงดานั้นเข้าคุกให้ได้ แกคิดเหรอถิง ว่าถ้าแกให้เงินมันไปแล้วมันจะปล่อยแกไปง่ายๆอ่ะ
ไม่ได้นะ ฉันให้มันเป็นแบบนั้นไม่ได้จริงๆอะ
ถิง แต่ก็แกก็ต้องยอมอยู่กับความจริงนะ ถึงแกจะกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่แกก็เลือกได้นี่ ว่าแกจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงอ่ะ
แต่ถ้ามันปล่อยคลิป แล้วฉันต้องอยู่กับความรู้สึกแบบนั้นนะ ฉันตายยังดีกว่าเลย
แล้วแกจะอยู่แบบหวาดระแวงอย่างนี้ต่อไปเหรอถิง คนผิดคือไอ้แมงดาตัวนั้นนู่น แกต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรีตัวเองสิ แกจะยอมให้ผู้ชายเร็วๆแบบนั้นทำร้ายชีวิตแกเหรอ ส่วนฟ้า เขาก็รักแกยังไงเขาก็ต้องเข้าใจ แต่ถ้าไม่มีใครรักแกแล้วเนี่ยอีก๊อกกี้คนนี้แหละ จะอยู่ข้างๆแกเอง
ขอบคุณนะแก ที่เข้าใจฉัน
ไม่ร้องนะ
ฉันจะไม่ยอมให้มันมาทำลายชีวิตฉันได้อีกเด็ดขาด
ถิง คุณทำให้ผมใจหายหมดเลยรู้ไหม คุณเป็นอะไรมากไหม คุณเกิดเรื่องแบบนี้ทำไมคุณไม่บอกผม ผมเป็นห่วงคุณนะ
คุณรู้เรื่องแล้วเหรอ
ก๊อกกี้เล่าให้ผมฟังหมดแล้ว ผมจะเอาตัวไอ้ชั่วนั้นเข้าคุกให้ได้ แล้วผมสัญญาว่า ต่อจากนี้ ผมจะไม่ยอมให้ใครรังแกคุณได้อีกแล้ว ถิง คุณไม่ต้องห่วงว่าผมจะโกรธหรือว่าจะรังเกียจคุณ คุณฟังผมนะ ผมรักคุณที่เป็นคุณ ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเจออะไรมา ผมเข้าใจว่า เราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขอดีตได้ และยากที่จะลืมเรื่องร้ายๆพวกนั้น แต่ผมอยากให้คุณรู้ไว้ว่า คุณยังมีผมที่คอยเคียงข้าง แล้วเราจะก้าวผ่านมันไปด้วยกัน
ขอบคุณนะที่รัก
อาหารมาส่งครับ
พลอย คุณไปเอาอาหารให้ผมหน่อยสิ
เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย มาจับแฟนฉันทำไม
ก็ผู้ชายคนเนี้ยถ่ายคลิปแบล็กเมย์ผู้หญิง แล้วข่มขู่เรียกเงินจากผู้เสียหาย
หมวดครับ พบคลิปแอบถ่ายจำนวนมากในคอมพิวเตอร์ของผู้ต้องหาครับ
เฮ้ย
มีคลิปฉันด้วยอ่ะ ไอ้แสนเลวนี่มึงกล้าแอบถ่ายกูเหรอฮะ
หยุดคุณ เฮ้ย พอคุณ ปล่อยให้ตำรวจจัดการเถอะครับ ลุก อุ้ย ใจเย็นคุณ ไป
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดเก้ามานะครับ
ไอโฟนฉัน โทรศัพท์ฉันแตกหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเป๋เดินไงของแกฮะถ้าโทรศัพท์ฉันพังอ่ะมีปัญญาจ่ายเหรอ
ค่อยๆนะคะพี่ เดี๋ยวฉันช่วย นี่ค่ะ เออ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันเก็บให้เอง
ผมขอโทษนะครับคุณลูกค้า อาหารกับน้ำหกหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวผมไปซื้อให้ใหม่นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นอุบัติเหตุ
เฮ้ย คนที่แกต้องขอโทษคือฉันไม่ใช่หมวยนี่ เมื่อกี้แกเดินชนฉันโทรศัพท์เกือบพัง รู้ตัวพิการก็ถือขันไปขอทานตรงโน้น ไม่ใช่มันเดินเล่ร่อนเพ่นพ่านไอ้กระจอกเอ้ย
แต่ว่าอาหารกับน้ำมันตกพื้นไปแล้วนะครับ ให้ผมไปซื้อให้ใหม่ดีกว่า
เฮ้ยไอ้เป๋ นี่คุยกับมึงอยู่นะ
เฮ้ย คุณเป็นอะไรมากปะ เป็นคนเดินมาชนพี่เขาเองแท้ๆ แล้วมาโทษคนอื่นแบบนี้ได้ยังไง
แล้วจะทำไมอ่ะก็มันเสือกไม่ขอโทษกูทำไมอ่ะ
ทำไมเขาต้องขอโทษคุณด้วย คนที่ควรจะขอโทษอ่ะ มันต้องเป็น
ไม่เป็นไรครับคุณลูกค้า ขอโทษนะครับ เมื่อกี้คุณเรียกผมว่าอะไรนะครับ
ก็เรียกว่าไอ้เป๋ไงทำไม ยอมรับความจริงไม่ได้หรือไง ไอ้เป๋
ยอมรับได้สิครับ เพราะว่าขาผมเนี่ย มันพิการมาตั้งแต่กำเนิด แต่ว่าคุณอะ พิการโดยสันดาน
มึงว่าใครฮะ
ก็ว่าคุณนั่นแหละครับ หน้าตาก็พอไปวัดไปวา แต่จิตใจหยาบช้า ชอบทำตัวต่ำๆใส่คนอื่น เพื่อกลบเกลื่อนปมด้อยของตัวเอง คิดว่าทำตัวเถื่อนแล้วมันเท่มากปะครับ ผมว่ามันน่าสมเพชเวทนามากกว่า
ยิ้มเลยฮะไอ้หมวยมึงสวยตายแหละ ปากดีนักนะมึงวันเนี้ยกูขอตบมึงหน่อยเถอะดูซิมึงกล้าปากดีอยู่ไหม
อ่า เขียนให้ดีๆก่อนนะ ถ้าอยากให้คลิปนี้เป็นไวรัลก้าวเลยสิ
เฮ้ยมึงถ่ายอะไรกันอ่ะหยุดเดี๋ยวนี้นะ
พอเถอะครับ เลิกทำตัวเป็นอันธพาล แล้วก็เลิกประจานตัวเองให้มันมากไปกว่านี้เลยครับ เอาอย่างนี้ ผมยกโทษให้ก็ได้ แต่คุณต้องชดใช้ค่าเสียหายมาให้ผมห้าร้อย
ฮะ ยกโทษเรื่อง ค่าเสียหายอะไรของมึง
ก็ที่คุณชวนผมล้มไหมครับ แล้วทำให้อาหารกับน้ำของคุณลูกค้าผมเสียหาย ส่วนเรื่องนิสัยเสียของคุณเนี่ย ผมไม่ให้ค่าหรอก
เรื่องอะไรมึงเป็นคนผิดต่างหาก
พวกพี่ถ่ายไว้เลยนะคะ ฉันยืนยันได้ค่ะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นฝ่ายผิด เขามัวแต่เล่นโทรศัพท์เดินไม่มองทางก็เลยมาชนพี่ไรเดอร์คนนี้ แถมยังดูถูก ล้อเลียนความพิการของพี่เขา สาดน้ำใส่เสื้อเขา ด่าทอหยาบคาย ทำตัวนักเลงใส่คนแบบนี้เป็นภัยสังคมชัดๆค่ะ
ไม่จริงนะคะพวกมันรวมหัวกันใส่ร้ายฉันชัดๆ
ใส่ร้ายหรือเปล่า เดี๋ยวอัพคลิปลงโซเชียลแล้วให้สังคมเขาตัดสินเอาเองกันแล้วกันครับ พี่ครับ เบอร์หน้าให้เขานิดนึงนะครับ
ได้เลย
ตกลงยังไง จะชดใช้ค่าเสียหายมาดีๆหรือจะให้ผมโพสต์คลิป
เออก็ได้ เอาไป ฝากก่อนเถอะมึง
พี่นี่สุดยอดจริงๆเลยนะคะ ขนาดฉันยังไม่มั่นใจเลยว่าจะจัดการคนแบบนี้ได้หรือเปล่าแต่พี่เอาอยู่แบบสบายๆเล่นเอานางซะหน้าหงายเงิบไปเลย
ขอบคุณพวกพี่ๆมากเลยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณคุณลูกค้ามากเลยนะครับ ที่ออกหน้าแทนผม
เรื่องเล็กน้อยค่ะ ที่จริงฉันอยากจะตอกหน้าคนประเภทนี้มานานแล้ววันนี้ได้มีโอกาสสักที เออ ค่าอะไรเหรอคะ
ก็ค่าอาหารกับน้ำที่คุณลูกค้าจ่ายไปไงครับ ลูกค้าจะให้ผมไปซื้อใหม่หรือว่าสั่งอีกรอบก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ที่จริง ค่าอาหารของฉันแค่ร้อยกว่าบาทเอง งั้นที่เหลือพี่รับไว้นะคะถือว่าเป็นค่าเสียเวลา
ขอบคุณมากเลยนะครับ
โอ้ยอีถิง ถ้าแกไม่หาห้องน้ำนะฉันรับรองเลยว่ารถคันนี้เหม็นทั้งคันแน่นอน
อะไรของแกนี่ก๊อกกี้ตอนอยู่ร้านข้าวไม่ปวดไม่ปวดทำไมตอนนี้เนี่ยแถวนี้ไม่มีปั๊มที่ไหนล่ะ
โอ้ยอีถิงเรื่องแบบนี้ใครมันจะห้ามกันได้ล่ะฮะ ฉันคิดออกแล้วข้างหน้า ข้างหน้ามีพาซ่าค่ะ เดี๋ยวแกรีบเข้าไปพาซ่าแล้วก็หาที่จอดเลยนะฉันปวดท้องไอ้ถิง
เออแกใจเย็นๆก่อนอย่าขี้ใส่รถฉันนะ
โอ๊ยไม่ไหวแล้วไอ้ถิงฉันไม่ไหวแล้วอะ
เออเออ
ขวาเลยค่ะขวาขวาไอ้ถิงฉันจำได้แล้ว
นี่ไงมีที่จอดพอดีเลย
เย้ yes โอ้ยโอ๊ยฉันไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยอีถิง โอ้ยโอ้ยอีถิง แกเบรกอะไรของแกเนี่ยขี้ฉันเกือบเล็ดนะยะ เจ๊เจ๊ทำอะไรของเจ๊เนี่ยฮะเจ๊จะยกกลวยมาขวางทำไมเจ๊ไม่เห็นเหรอครับว่าเพื่อนฉันกำลังจะจอดรถเนี่ยฮะ
แล้วจะจอดทำไมอ่ะมากินข้าวหรือเปล่า
ไม่ได้มาหรอกค่ะแค่จะมาจอดเข้าห้องน้ำไม่เฉยค่ะ
ถ้างั้นก็จอดไม่ได้ตรงนี้ห้ามจอดไปจอดข้างหน้าโน่นไป
เดี๋ยวนะเจ๊ตรงเนี้ยมันที่สาธารณะค่ะทำไมผู้ชายจะจอดไม่ได้คะ
ก็ตรงนี้มันหน้าร้านฉันจอดได้เฉพาะลูกค้าถ้าไม่ใช่ก็ไสหัวไป ไป ยังไม่ไปอีกใช่ไหม
อ๋อ เดี๋ยวสิคะ อะไรอะ เรื่องแค่นี้ถึงกับต้องใช้กำลังเลยเหรอคะฮะอยากมีเรื่องนักใช่ปะได้ค่ะ
ก็กี้พอแล้ว แกจะไปทะเลาะกับเขาทำไม จะเข้าห้องน้ำไม่ใช่เหรอ ไปสิ เดี๋ยวฉันไปหาที่จอดข้างหน้าก็ได้
ก็นั่นน่ะสิ โอ้ แกไม่น่าพูดถึงมันเลยอ่ะมันมาแล้วถิงฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ฝากไว้ก่อนนะเจ๊
อย่าฝากไว้นานละพี่ขี้เกียจรออ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หยุดนะ แกจะทำอะไรอ่ะ
ก็กำลังเก็บเก้าอี้ไงคะทำไมเหรอคะเจ๊ทำไมหึฉันจะจอด
นี่แกอีกแล้วเหรอก็บอกแล้วว่าตรงนี้จอดไม่ได้ คราวนี้โดนด่าไปไม่เข็ดใช่ไหมฮะ
ทำไมฉันจะจอดไม่ได้คะตรงเนี้ยมันทางสาธารณะค่ะไม่ได้มีป้ายห้ามจอดถนนก็ไม่ได้มีเส้นขาวเหลืองขาวแดงขาวดำถ้าตามกฎหมายแล้วใครๆก็จอดได้ค่ะ
ก็กูบอกอยู่นี่ไงว่าจอดไม่ได้ ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องไงฮะ
นี่อีเจ๊ ก่อนจะว่าคนอื่นน่ะหัดถามตัวเองก่อนนะคะไม่ทำตามกฎหมายอ้างแต่กฎกูถามจริงเหรอเจ๊ทำตัวใหญ่ครับซอยท้าตีท้าต่อยเขาไปทั่ว พ่อเป็นเจ้าของถนนหรือไงฮะถึงห้ามคนอื่นไม่ให้จอดให้เจ๊
เออพ่อกูเป็นเจ้าของถนนแล้วกูก็ให้มึงจอดตรงเนี้ยมีอะไรไหม มันนั่นหรอ
เฮ้ย เบื่อที่จะคุยกับคนประเภทนี้จริงๆ
เฮ้ย นี่มึงกล้าลองดีกูเหรอฮะ
นี่คุณ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ป๊อกกี้
มาสิ
แกเป็นอะไรไหม เจ๊ เรื่องแค่นี้ถึงกับต้องทำร้ายกันเลยเหรอ
ก็เพื่อนมึงเสือกปากเก่งเองนี่ก็โดนแบบนี้แหละ
นี่คุณ การเอาสิ่งของมาวางกีดขวางเพื่อจับจองพื้นที่บนถนนสาธารณะมันผิดกฎหมายนะครับ ปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนี่ยังไม่รวมข้อหาทำร้ายร่างกายอีกนะครับ
นี่คุณตำรวจ กฎหมายบ้าบออะไรฉันไม่เห็นเขาได้ยินเลย อย่ามายัดข้อหาฉันนะ
ผมเป็นตำรวจ ผมไม่ทำแบบนั้นหรอกครับ แล้วคุณมากักที่จอดรถแบบนี้ มันผิดกฎหมายรู้ไหม
โอ้ย คุณตำรวจคะจะอ้างว่าไม่รู้ก็ไม่ได้หรอกค่ะหัดศึกษาแหกตาดูบ้างค่ะไอ้เจ๊ว่าโลกเขาหมุนไปถึงไหนแล้วอย่าเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน ครั้งนี้ผมจะแค่ตักเตือน แต่คุณต้องเอาของออก แล้วห้ามมาวางกั๊กแบบนี้อีกเข้าใจไหม
อ๋อ อีพวกเนี่ยมันจ่ายเงินคุณตำรวจเท่าไหร่เหรอคะถึงมาเล่นงานฉันเนี่ย
นี่คุณ ช่วยระวังคำพูดหน่อยนะครับผมอุตส่าห์เตือนดีๆแล้วนะ ไม่งั้นเนี่ยจะหาว่าผมใจร้ายไม่ได้นะครับ
คุณตำรวจคะคนประเภทนี้จะพูดจาด้วยเหตุผลอันไหนไปเขาก็ไม่ฟังหรอกค่ะคุณตำรวจ
ผมว่าคุณไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักดีกว่านะครับ
พวกมึงรวมหัวกันกลั่นแกล้งกูคอยดูนะกูจะฟ้องผู้การให้มันจัดการพวกมึงเรียงตัวเลย เป็นไง กลัวละสิไอ้พวกตำรวจตอกต่อย รู้จักเปล่าผู้การธันวาเป็นญาติฉันเองแหละ
แต่แปลกนะครับ ผมไม่ยักรู้ ว่าจะมีญาตินิสัยเสียแบบนี้ด้วย ไปครับ เชิญไปจ่ายค่าปรับที่สอนอ
ผู้การธันวา
ใช่ครับ ผมเอง เชิญเจ๊ไปจ่ายค่าปรับที่สอนอได้แล้วครับ
การวางวัตถุสิ่งของ เช่น แผงเหล็ก เก้าอี้ หรือสิ่งอื่นใด บนถนนสาธารณะ เพื่อจับจองพื้นที่ดังกล่าวเป็นของตนเองหรือผู้อื่น ในลักษณะกีดขวาง เข้าข่ายเป็นความผิดตามพรบรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพุทธศักราช สองห้าสามห้า มาตราที่ สิบเก้า ห้ามมิให้ตั้ง วาง หรือกองวัตถุใดๆบนถนน เว้นแต่เป็นการกระทำในบริเวณที่เจ้าพนักงานท้องถิ่น หรือพนักงานเจ้าหน้าที่ประกาศกำหนดด้วยความเห็นชอบของเจ้าพนักงานจราจร ผู้ฝ่าฝืนต้องระวางโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท